สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านของมิ้นจังวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ EP ที่ 46 แล้วโอเคเดี๋ยวก็ยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ชีเหลินนั้นโกรธเคืองจนตัดใจว่าไงนะไม่เพียงแค่ฮูต้าไห่แม้แต่ผอ.หวังและฉีเหลินเองก็ยังไม่เข้าใจความหมายของเฉินเฉียงเมื่อรู้สึกได้ว่าไม่มีทางแล้วเฉินเฉียงก็ได้กระแอมออกมาทีหนึ่งก่อนจะพูดออกมา อาจารย์ศิษย์หมายถึงว่าศิษย์สามารถประลองกับผู้อาวุโสฉีในสนามประลองเป็นตายได้หรือเปล่าเฉินเฉียงเข้าใจเป็นอย่างดีว่าที่อาจารย์ฉีผู้นี้ต้องการเขาเป็นศิษย์ขนาดนี้เป็นเพราะเขาต้องการถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีให้กับเขา ในเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วทำไมจะต้องเสียเวลาไปมากมายกับเรื่องนี้ ในสนามประลองเป็นตายนั้นตราบใดที่เขาฆ่าอาจารย์ฉีผู้นี้ได้ก็เทียบได้กับว่าเขานั้นมีฝีมือเทียบเท่าอาจารย์ฉีผู้นี้แล้วนี่ก็สมควรจะเรียกว่าถ่ายทอดความรู้ได้เหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามเขานั้นไม่คิดว่าเพียงคำพูดเดียวของเขาจะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงขนาดนี้ฉีเหรินเองที่ในตอนแรกเต็มไปด้วยความคาดหวังนั้นในตอนนี้ความคิดของเขานั้นกลับเปลี่ยนไปในทันทีอย่างที่สุดเรียกได้ว่ากลับกันคนละอย่าง เขาไม่คิดว่าหนุ่มน้อยตรงหน้าเขาจะโอหังขนาดนี้ผอ.หวังเองถึงกับหันหน้ามามองในทันทีเมื่อได้ยินเขาเองก็ไม่คิดว่าศิษย์ที่มีความสามารถเลิศล้ำจะไม่เกรงความเป็นผู้อาวุโสเลยแม้แต่น้อย อนาคตของเด็กคนนี้สมควรจะจำกัดแบบสุดๆศิษย์น้อง คิดจะท้าประลองกับอาจารย์ฉีจริงดิ อาจารย์ฉีน่ะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่นายพลวิญญาณก็ตามแต่เขาย่อมไม่มีทางจะต่อกรกับนักรบสายเลือดระดับทหารขั้นสูงทั่วไปได้เลยด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือความต้องการนี้มันอาจหาญเกินไป ไม่ว่าศิษย์น้องเฉินจะมีทักษะที่สูงล้ำขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อโดนถามมาแบบนี้ข้าว่าอาจารย์ฉีคงจะไม่ต้องการแล้วล่ะ แง่สินี่ขนาดอยู่ต่อหน้าอาจารย์และศิษย์ที่มากมายขนาดนี้ศิษย์น้องเฉินเองยังไม่ไว้หน้าอาจารย์ฉีเลยนับประสาอะไรถ้าเป็นศิษย์แล้วกันเรื่องนี้อาจารย์หู้คงไม่ยอมให้อภัยศิษย์น้องเฉินเป็นแน่ ฉีเหรินที่ในตอนนี้สติกำลังมึนตึงอยู่นั้นหลังจากผ่านไปพักใหญ่เขาก็ตั้งสติได้ จากนั้นก็พูดกัดฟันออกมาก็ได้เฉินเฉียงถ้าอยากจะสู้กันนักแล้วก็ได้เข้ามาข้าจะให้โอกาสเจ้าข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะกล้าดีขนาดไหน หลังจากพูดจบฉีเหรินในตอนนี้ก็ได้หันหลังออกไปและเดินตรงไปยังสำนักเต่าดำ ข้าจะรออยู่ที่ลานประลองเป็นตาย ทำไมต้องเล่นใหญ่กันขนาดนั้นด้วยล่ะเนี่ยเฉินเฉียงในตอนนี้ทำได้เพียงแค่กัดริมฝีปากของตัวเองเขาหันไปมองรอบๆก็พบกับสายตาอำมหิตของฮูต้าไห่ อาจารย์ ข้า เดี๋ยวข้าจะจัดการกับเจ้าทีหลัง ฮูต้าไห่ได้พูดออกมาด้วยอารมณ์ที่เสียอย่างเห็นได้ชัดเขารีบเข้าไปจับฉีเหรินเอาไว้ก่อนที่จะลากเขากลับมา ผู้อาวุโสฉีอย่าเพิ่งโกรธไปนะท่านก็รู้ว่าเฉินเฉียงเองเอาจริงๆก็เพิ่งจะเข้ามาที่นี่ เพียงเดือนเดียวเท่านั้นเองนี่ยังไม่มีกฎมากมายที่เขายังไม่รู้นะ ฮ่าเป็นความผิดของข้าเองแหละในฐานะอาจารย์ที่สั่งสอนเขาไม่ดีจนทำให้ท่านต้องโกรธเคือง ในความผิดของเฉินเฉียงครั้งนี้ข้าผู้เป็นอาจารย์ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะตกลงไหม อ๋ออีกเรื่อง ข้าขอถามหน่อยว่าท่านยังจะอยากได้เฉินเฉียงไปเป็นศิษย์อีกอยู่หรือเปล่า ฮึศิษย์อย่างนี้แกเอาไปคนเดียวเหอะ ฉีเหรินในตอนนี้โกรธจนเดินกลับห้องของตนที่อยู่ในแผนกเล่นแร่แปรธาตุโดยไม่มีแม้แต่จะหันกลับมามอง ก็ดี นี่หมายความว่าท่านไม่ต้องการศิษย์ของข้าแล้วนะ ฮูต้าไห่ยิ้มกิ่มขึ้นมาในทันทีที่ได้ยิน แต่เมื่อหันกลับไปเห็นท่าทีของผอ.หวังแล้ว เขาก็รีบหุบยิ้มลงมาแทบจะไม่ทัน อาจารย์ฮู้ ในเมื่อเขาเป็นศิษย์ของท่าน แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องถ่ายทอดนิสัยของท่านออกไปด้วย เรื่องนี้จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ท่านต้องกำราบนิสัยนี้ของเขาลง หลังจากนี้ข้าจะรอรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้จากท่าน ท่านต้องจัดการเรื่องนี้โดยเร็ว เมื่อผอ.หวังพูดจบ เขาก็ได้หายวับไปกับตาผอ.หวังไม่ต้องห่วงนะผู้อาวุโสฮู้คนนี้จะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดแล้วจะรีบรายงาน ฮูต้าไห่ได้ตะโกนขึ้นฟ้าไล่หลังไปอย่างสุดเสียงก่อนที่จะหันใบหน้าที่บึ้งตึงไปที่เฉินเฉียง ไอ้ศิษย์นรกเอ้ยกลับกันได้แล้ว ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ต่างก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป ถึงผอ.หวังนั้นได้ทิ้งคำพูดเอาไว้ว่าให้ฮู้ต้าไห่ลงโทษเฉินเฉียง แต่การที่จะลงโทษศิษย์ที่มีความล้ำเลิศแบบเฉินเฉียงแล้ว อย่างมากก็คงเป็นเพียงการดุด่าหรือไม่ก็คัดลายมือกระมัง ในตอนนี้ทั้งหลู่ฟางและคนอื่นๆเองแต่ก็มองหน้ากันก่อนที่จะพากันกลับไปที่แผนกวิชายุทธพิเศษ ไม่เพียงแค่ทำลายสถิติสอบเข้าของสำนัก เขายังเป็นอัจฉริยะด้านการปรุงยา ในอนาคตศิษย์แผนกวิชายุทธพิเศษไม่จำเป็นจะต้องข้องเกี่ยวกับแผนกเล่นแร่แปรธาตุเกี่ยวกับเรื่องการปรุงยาอีกต่อไป ภายใต้การนำของหลู่ฟางศิษย์คนอื่นๆของแผนกวิชายุทธพิเศษได้เดินกลับไปยังที่พักของฮูต้าไห่ทีละคนสองคนในห้องเล็กๆของฮูต้าไห่ศิษย์ทั้งหมด 24 คนได้ยืนเรียงหน้ากระดานกันสองแถว ศีรษะของพวกเขาก้มลงต่ำ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ทุกคนก็อดที่จะลอบเงยหน้ามองฮูต้าไห่ที่ในตอนนี้เดินเข้ามายืนต่อหน้าพวกเขา ศิษย์น้องเฉินวันนี้เจ้าทำให้อาจารย์โกรธมากจริงๆ พยายามอย่าให้อาจารย์โกรธมากนักล่ะ มีอะไรก็ต้องอดทนเอาไว้ให้ได้ กัวเหลียงที่ยืนอยู่ข้างเฉินเฉียงได้กระซิบกับเฉินเฉียงแต่ยังไม่ได้พูดจบดี ก็ต้องรีบปิดปากอุบ นั่นก็เพราะฮูต้าไห่มองมาที่เขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรแบบสุดๆ เฉินเฉียงเองถึงแม้ไม่ต้องให้กัวเหลียงบอกก็พอจะเดาๆได้ว่าการที่เขาไปท้าประลองกับฉีเหรินในครั้งนี้ได้นำปัญหาอันใหญ่หลวงมาให้อาจารย์ของเขา ขนาดผอ.หวังเองยังไม่คิดจะปล่อยเขาไปง่ายๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ นับภาษาอะไรกับอาจารย์ เฮ้อในครั้งนี้เขายินดีที่จะรับความโกรธเคืองนี้ไว้เองก็แล้วกัน เฮ้อเฉินเฉียง เจ้ากล้าที่จะท้าประลองกับคนแก่อย่างผู้อาวุโสฉี นี่มันทำให้ข้ารู้สึกดีจริงๆ เมื่อเห็นใบหน้าของไอ้แก่นั่นโกรธได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุขยิ่งนัก แต่เจ้าบอกอาจารย์ของเจ้าคนนี้หน่อยได้หรือเปล่า ว่าเจ้านั้นคิดอะไรในตอนนั้นกัน เจ้าพูดออกมาแบบนั้นทำไม อย่าได้บอกล่ะว่าคิดจะใช้วิธีนี้ล้างแค้นแทนข้า เมื่อได้ยินแบบนี้ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ พวกเขาต่างก็คิดว่าอาจารย์ของพวกเขานั้นจะต้องคลั่งและลงไม้ลงมือในทันที พวกเขานั้นไม่คิดว่าเรื่องจะออกมาเป็นแบบนี้ ภายใต้ท่าทางของฮูต้าไห่ในตอนนี้เหล่าศิษย์ทุกคนเองก็เริ่มเบาใจขึ้นมาได้บ้าง ในขณะเดียวกันทุกคนก็ได้หันไปมองเฉินเฉียงกันเป็นตาเดียว เช่นเดียวกับฮูต้าไห่ศิษย์คนอื่นเองก็ต้องการฟังคำอธิบายของเฉินเฉียง เฉินเฉียงที่ได้ยินก็นิ่งอึ้งไปเหมือนกัน เขามีท่าทีอึกอักก่อนที่จะพูดออกมา ท่านอาจารย์ ท่านก็เห็นว่าในตอนนั้น ทั้งผู้อาวุโสฉีและผอ.หวังต่างก็กดดันศิษย์ให้เข้าร่วมกับแผนกเล่นแร่แปรธาตุให้จงได้ ตอนนั้นศิษย์รู้สึกรำคาญมากจึงได้พลั้งปากไป ไม่คิดว่าผู้อาวุโสฉีจะโกรธเคืองถึงขนาดนั้น ในความเป็นจริงแล้วเฉินเฉียงไม่ได้คิดเช่นนี้แต่อย่างใด เขาแค่อยากจะใช้ระบบของตนดูดซับความสามารถจากฉีเหรินให้มันจบๆไปเท่านั้น แต่ยังไงซะเขาก็ยังอยากจะเก็บเรื่องระบบนี้ไว้เป็นความลับอยู่ มีหรือที่เขาจะพูดความจริงออกไป และแน่นอนว่าหากฉีเหรินนั้นรับคำท้าของเขาจริงๆแล้วก็ นี่ก็เทียบได้กับว่าเขาได้ถ่ายทอดความรู้ให้เฉินเฉียงแล้ว เป็นเช่นนั้น ฮูต้าไห่ที่ได้ยินก็ถึงกับนิ่งอึ้งไป เขาไม่คิดว่าเฉินเฉียงนั้นจะคิดวิธีแข็งสยบอ่อนออกมาเพื่อทำให้ฉีเหรินปฏิเสธเขา แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นก็คือได้ว่านี่เป็นวิธีการที่ใช้ได้ผลอย่างชะงัก ตรงไปตรงมาและโหดร้ายเรียกได้ว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว ก็ดีด้วยวิธีการของเจ้านี้ถือได้ว่าเจ้านะไม่ได้ทำให้อาจารย์เสียหน้า แถมยังช่วยไว้หน้าแผนกวิชายุทธพิเศษของเราต่อหน้าทุกคน นี่ถือได้ว่าเป็นวิธีการที่ดีในการกำราบความโอหังของไอ้พวกเล่นแร่นั่น ไอ้พวกเล่นแร่นั้นโดนสำนักโอมาซะนาน ดีแล้วที่ได้บทเรียนแบบนี้ ยังไงก็ตามเฉินเฉียง แม้การกระทำของเจ้าในครั้งนี้จะทำให้อาจารย์รู้สึกสบายใจขึ้นมา อย่างที่สุดในรอบหลายปี แต่ยังไงก็ตามด้วยคำพูดของผอ.หวังเองก็ทำให้อาจารย์ละเว้นโทษให้กับเจ้าได้ แม้อาจารย์จะไม่อยากลงโทษเจ้าเลยก็ตาม ในเรื่องนี้นั้นน่ะ อาจารย์หวังว่าเจ้าจะไม่โทษอาจารย์เกี่ยวกับการลงโทษนี้นะ เฉินเฉียงเข้าใจเรื่องนี้ด้วยหัวใจของเขาในทันที เขาโค้งคารวะให้กับอาจารย์ของตน แสดงความต้องการที่จะรับโทษในครั้งนี้อย่างเต็มใจ ศิษย์ยินดีรับการลงโทษของท่านอาจารย์ จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้แหมนึกว่าจะลงไม่ได้ซะแล้วลงสวยอยู่นะคะทุกคนจบสวยอยู่โอเคสำหรับตอนนี้ใครเป็นแฟนคลับใหม่อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจให้กับมิ้นจังกะลามังมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ